เอาที่ไหนอันนี้นะ
สบายดียามแลงๆเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่
สิพากันไปหาขี้เกียจใส่ของงัวเออเฉพาะว่าเหม็นขี้ไก่เนี่ย กระชอมีขี้ไก่
ดอกไม้
ยามแลงๆจ้าอยู่บ้านสวนนะจ๊ะ โอ้ยกระสอบก็มีขี้ไก่ด้วย มะนาวจะดมไหม ดมขี้ไก่บะจ้า ข้างในก็มี แม่นบอกขี้ไก่หรือขี้ดินขี้ดินไปเสือน อ่าเขางามน้ำหมอกตกเลยเห็นน่ะแบบเป็น เอียงแบบเป็นน้ำนะน้ำใบเขานะ เนี่ยสังเกตในซิมีเป็นน้ำอยู่น้ำใบเขา นี่บรรยากาศยามแรงๆอยู่ทุ่งนา
ต่างเขาเหียในแถวนี้
อยู่บ้านสวน
ต่างเขาเหีย
ทุ่งนาอยู่สวนเฮาน้องใบเตยตากล้อง
สบายดีปะลุง
น้องมะนาว
นี่ปะลุง
ปู่ทางน่ะปะ
โอ้
ตกพี่น้องเอ้ย
ยเจ๊
ฝนตกแล้วคอกงัวเฮากับเปื้อนแล้วก็จืดแห้งก็เลยสิให้ขี้แกบไปใส่ ดาวลงโลกแรงวานนี่ยับมาจ้าตะกล้อง เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยหน่อยร้ายก็ได้
นี่นะ
พักแวน
นี่นะพี่น้อง
นี่เด้อพี่น้อง
นี่
นี่นี่
กูเอา
นี่เด้อพี่น้องน้องมะนาวก็ได้เพิ่นนี่กว่า อุ้ย หลายแฮงโอ้แม่นเบิดดาวลงโลกพอดีแล้วในว่างนี่ว่างหลายๆนะพี่น้องเอ้ยยังแต่แถวบางๆ ไป โอ้ จะตามตาค่ะอันนี้ ไปหาส่วนมาส่วนก่อน พักก่อน
มาพี่
บ่มีผู้จับปากกระสอบให้
กบ
น่าเด็กๆเด็กๆลุยเลย บ่มีผู้จับปากกระสอบให้พี่น้องเอ้ยน้องใบเตยค่ะเป็นตะกล้อง น้องใบเตยค่ะเป็นตะกล้อง
นี่นะเนี่ยไอ้ไปแม่ไปแล้วนะ
อืม ร้องเพลงพร้อม พี่แกกะติแต่โบซีออกมาเจ้านี่ก็เขาเจ้ามาซื้อสิบเอ็ดสอบ สอบละสองพันห้าร้อยกีบ
ไอ้ละดี ไอ้มาพี่ ไก่กบเลยล่ะ ไอ้มาพี่เอาไก่กบกัน
บ่หอดสอบหาบาทซ้ำพี่น้อง
ไอ้มาแล้ว
อย่าไปลูกอย่าไปฉันจะถือกีฬา
ไอ้มาแล้ว
นี่ลูก
จึงจึงจึง
ได้ขายดีทุกอย่างพี่น้องเอ้ยห้าม เขาปลายแล้วก็ขี้แกบ เป็นเงินเบิด ปานนั้นยังบ่พอใช้ ภาระหลายลูกหลาน ซื้ออยู่ซื้อกินแต่ละมื้อค่าครองชีพก็แพง ได้เท่าใดก็บ่เหลือ ได้เท่าใดก็บ่ยังเงินก็ได้
เจ้านี่ก็เล็กก็ได้ เจ้านี่เจ้ามันดู
เฮ็ดที่สังรู้
เนี่ยให้ไป
ขึ้นมาพี่ตะกล้องเลย
เจ้าให้ก็ดู
ไปเตยแล้วค่ะจับกล้องให้แม่ลูก เดี๋ยวเฮาก็สิหายแล้วเฮาสิเอาใส่สลิงลง
คอกงัวบ่
เนี่ยเอาไปใส่ของงัว
ไอ้กูว่าใช่เธอ ของกูนี่ กูว่าใช่ นี่กูกู เออก็กูรู้รู้
อืมของข่อยของเจ้า ไอ้สิว่ากู
เฮ้ยกูเคยไอ้
เออนั่นน่ะแหละลูก
กู
เออ
นี่
ของข่อยไอ้สิว่าของกู
ของใคร
ของข่อยได้
ไปไหน
ของกู
กู
เอ้า หมอนี่ว่าบ่จักภาษาเออของเจ้านั่นแหละเกิบ เออเกิบเจ้านั่นแหละ เถียงกันเลยพี่น้อง
องคู่ให้หลายกูกู
เถียงกันแล้ว
เจ้าเลย
เออเกิบเจ้านั่นแหละอันนั้นน้องมะนาวยังหูเรื่องกลัวเพิ่นน่ะบ่เข้าใจภาษาข่อยนะ ให้เว้าของข่อยเพิ่นก็เถียงว่าของกู เออ มะนาวว่าของของเจ้านั่นแหละมันว่า เพิ่นน่ะบ่จักภาษา เออเป็นสไลเดอร์เฉยเลย จอดจอด ร้อนมาไปส่ง
ยังบ่เนี่ย
เอาขี้แกบลงไปใส่ของงัว
นี่
ว่าสิใส่ ว่าสิใส่เด็กเด็กตะนีปลาเลยเฮ็ดเอาได้เฮ็ดเองตัว
สิสู้มันมาอยู่
เหลือ
หากินหยังบักบุกบักวิมันก็ออกเฮียนบ่เลย
สิมีหมู่
เออเดี๋ยวก็ไป
ค่ะพอดีเอาไปเอามาก็สิออกโรงเรียนนะฮะ
อย่ามาแหละเดี๋ยวมื้อก็ไปมาแหละ
นี่นี่แล้วแม่ยังถ่ายคลิปอยู่
ใช่แล้วบ่อึ้งเมื่อแล้วบ่ฮะ
ยังแล้วนั่งอยู่นะ
แล้วถ่าอยู่นะ
อันนั้นยายทานอาบน้ำแป๊บนึงจังหน่อย
จักสอบ
มันไปเตยอาบน้ำให้
จักสอบเลย
เอาน้ำหมูนี้ได้นี่นะ อะไรร้านอย่างดีแล้ว
แล้วก็ตั้มทั้งโคมาได้อันนี้ก็ได้เด้อ
โอ้ยเอาผ้ามาซีนออกแน่
ไอ้เอาเขาไม่ได้ขีดนะ
มีเขาปลายน้ำในอันนี้พอดี
เออแล้วสิถามมาสิส่วนนี่
เขี่ยกินอ่ะส่วนมันมีจักผ้าตากล้อง
สมมุติโลหนึงพุ่น
เออเราผ่าไปที่บริ
หาเลย มันก็เกิดอยู่ สั่งแล้วไฟน่ะ
นั่ง
บ่แล้ว
โอ้
เกลือเป็ดเกลือไก่มันสิได้ดังพื้นดังไฟ เกลือเป็ดเกลือไก่แล้วก็มานี่
ไอ้ตอง
ไปโลดเจ้านะเฮ็ดดอก
แม่ไอ้ตอง
เอาลงเองดอกไอ้ตองยังก็ได้นี่นะ
ไอ้ตองแล้วเมื่อกับหมูหรือเปล่าแล้วหลังเมื่อเอง
ย่างมือ
โอเคไปกับพี่น้อง
เจ้าจะเอาลงเองดอกเจ้านายก็หายไปเตยลงมือ
ดังไฟ
ไปเตยลงมืออาบน้ำให้ยาย บอกแล้วแน่แป๊บนึงว่าสิยังจับกล้องให้เฮาอยู่ อย่าไปลูกอย่ามาเล่นใกล้แม่มันสิถือหัว
ระวังเด้อไอทางหลัง นี่ปะลูก
เอาสบายดีปะลุงอีกแล้ว โดยสบายดี
โดยปะดี
พี่น้องอย่าออกอย่ามาเล่นอย่ามาเล่นแม่สีชวนอันนี้มันสิถือหัวจุ๊เจ้า
นี่นี่นี่
เออเล่นไปไกลๆเล่นมาใกล้กระสอบนี่คือใหญ่เลย ใหญ่กว่าข่อยอีก โดยกระสอบตัวนี้ใหญ่กว่าข่อยอีก
เจ้าก็เห็นบ้าง เจ้าก็เห็นบ้าง วิ่งมาเล่นน้ำมั้ง
พอเลยล่ะ ไปตอนนี้สองแม่ลูกเฮากะ เอาขี้เก็บกระสอบขี้เก็บ แกโลดเอาสอบขี้แกบขึ้นโลดได้เอาเป็นที่เรียบร้อยเฮาก็จะเอาลงไปถอกใส่ของงัว เฮ้ยเมื่อยฮ้อน โอ้ งัวเฮากะ ยังบ่ได้เข้าคอกอยู่พี่น้อง ยังกระเลิงกระเลิงอยู่ข้างไฮ่นาข้างสวนพู แล้วนี่เฮาก็สิไปเอางัวเข้าคอกอ้อยค่ำแล้ว ค่ำแล้วค่ำแล้วเพื่อสิลงเมื่อ เข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีกไป เอาขี้แกะไปถอกก่อนจ้า ไปเลยสองแม่ลูก ไปลุยเลย ฮึบ กระสอบ กระสอบใหญ่กว่าคน โอเคเลยจ้า งัวเราจะได้นอนสบายสบาย ไก่ก็ตื่น อ้าวไก่ก็ตื่น นับมาหนึ่งทีตะกล้องก็ได้ เทแล้วจะย่างมา มันแหละไก่ก็สิมาสะให้เราเอง พอดีเป็นฝุ่นเลยแบบว่ามันผสมกันขี้งัวกับขี้แกบ บัดเลยฮะอยากเอาไปใส่ผักใส่หยังก็ได้ <laughs> ไปไปยืนอยู่พุ่นผักน้ำมึง
เลยเลย แม่ก็กิน
แต่แม่มันก็สิบ่เปื้อนปานใด หายบ่ได้หลายสัก คำก่อน ปกติ ได้ว่าอยาก ในใจว่าอยากใส่หลายกว่านี้ เทหนาคอกน้ำ ย่างเขา ย่างเขาก็ได้แล้วตืดตืดตืด เหลือสอบสุดท้าย เดี๋ยวนี้เขาก็สิไปเอางัวเขาคอกขำแล้ว
เจ้าไปส่งมันเลย ไข่ไก่
ไข่ไก่ ไข่มันเหนียว โอเคจ้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยยังมือหนาจะสิหายมาใส่อีก เอางัวเขาคอกก่อนพี่น้องจ้า อึ๊บ ขับมากอะไรเบียงรายงาน ไป ขับไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อยากไปเอางัวก่อนบัดนี้
แม่ก็ลูกไปหา
ฮะ
ไปหามัว
ไปหางัวเหรอ
เอามัวไปหามัวไป
ไปหางัวปะจ้า
ไปหามัวเอาไป
ว้าวหมากยาง หมากยางพาราแตกกามันคุในมันคุ
จ้างไป
โอเคเด้อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็จะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์
เออ แม่
<laughs> ฮะ
กลับกลับ
โอ้ย ต้องชิว่ายังบัดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
จ้า
บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ <laughs> หนูมะนาว